โอเคสำเนาถูกต้อง เปิดดีครับ โถ่ย ออกมาเซ่ blade โลสุดท้ายแล้วนะการันตี มา ว้าว Honkai Star ตู้ blade มาอย่าลืมไปเปิดกันนะครับเก่งไม่เก่งค่อยว่ากันสำคัญคือเท่ไว้ก่อนเว้ยแค่นี้แหละเจอกันว้าว